พี่น้องเอ๋ยวิถีชาวบ้านขนานแท้เป็นละจังไดไผอยากรู้ต้องดู Only วิถีไทย <laughs> มื่อนี้พาพี่น้องมีกันท่า <laughs> มากันที่ตำบลคลองน้อยอำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชบ่าวโจ้ทำการนัดชาวบ้านเอาไว้เพื่อที่จะออกทะเลไปหาวัตถุดิบที่แสนอร่อยจะเป็นอะไรนั้นต้องตามมาดู
พี่เมย์ครับ ตรงนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
คลองบางลึกค่ะ
คลองบางลึก โอ้โห แสดงว่านี่ต้องลึกแน่นอน
ลึกครับโดดดูได้เลย
อ๋อ ดูดูได้เลย <laughs> ดึกไม่ลึกโดดดูได้เลย มันจะสมชื่อคลองใช่ไหม
ครับ
โอ้อันนี้เราจะไปไหนครับพี่เมย์
ไปหาหอยพงครับ
ไปหาหอยพง
ครับ
หอยพง เกิดมาไม่เคยได้ยินชื่อนะครับ หอยพงเนี่ย เหมือนหอยแมงภู่ไหม
คล้ายๆแต่มันตัวเล็กกว่า
ถ้าภาษาอีสานบ้านผมก็คือว่าคือคือกันกับหอยแมงภู่แต่ว่าตัวน้อยก็ อันนี้ฟังออกปะ
ฟัง
บอกอีสานฟังออกเนาะ
คนละหนึ่งแหลงใต้อีกคนวาวอีสานสิคุยกันรู้เรื่องบลนอ แต่ที่จับใจความได้แน่ๆวันนี้พี่เมย์จะพาเราไปหาหอยพงหรือหอยกะพงนั่นเองว่าแต่อยู่ไกลแค่ไหนล่ะพี่เมย์
อยู่ไกลไหมครับพี่เมย์
ประมาณนี้ก็เจ็ดโลว่ากูประมาณนั้นแหละ
อ่าประมาณหกเจ็ดกิโลครับอันนี้น้ำขึ้นน้ำลง
ไม่ไกลแต่ใด นำลง
อันนี้น้ำลง ถ้าน้ำขึ้นแล้วครับ
นำขึ้น
อ่า
หาไม่ได้เหรอ
หาไม่ได้อ๋อนึกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก
อืม มันตักไม่ได้ทุกน้ำ
พี่เมย์บอกวันๆต้องเจออะไรบ้าง
เรื่องยียวนชวนโมโหโทโสต้องยกให้บ่าวโจ้เขาละเว้าแล้วกะหัวสิปวด
พี่เมย์ครับอันนี้เรามาถึงแล้วใช่ไหมครับเนี่ย โอ้อยู่ที่กลางทะเลเลย ข้างหน้าครับคุณผู้ชมครับจะเป็นแหล่งที่พี่เมย์บอกว่ามี หอยพงชุกชุมครับเดี๋ยวมาดูหน้าตามันเป็นยังไง
มาถึงก็ไม่พูดเริ่มทำเพลงที่วันสุดหล่อแห่งปากพนังก็โดดลงเรือกระจนเข้าหาหอยกะพงทันที
เฮ้ยเขาอุ้มมาอย่างนี้เลยคุณผู้ชม อุ้มป่านผู้สาวหรืออุ้มหอยไหมเบิ้งเนี่ย ครับ <laughs> อันนี้เป็นแฟนกันไหม
เป็น
แฟนกัน <laughs> พูดถึงเรื่องหอยแล้วพี่วันยิ้มแฉ่งเลยครับคุณผู้ชม
พี่น้องเอ้ยมาว่าหอดหอยพงหรือหอยกะพงกันหน่อยหอยชนิดนี้มันจะอาศัยอยู่เป็นแอ่งเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่บริเวณของผิวดินโคลนโดยมีเส้นใยโยงร้อยเข้าไว้ด้วยกันเป็นแพแบบนี้ว่าแต่เห็นพี่วันกับพี่เมย์ลงไปลุยหาหอยพงบ่าวโจมิหรือสิน้อยนะ
มันเดินไม่ได้นี่ อยู่นั่นแหละ แล้วจะลงมาทำไมถ้าลงแล้วเดินไม่ได้ นี่ มันจะอยู่แบบนี้เลยครับ ไม่ได้ติดกันเป็นแพอย่างนี้ใช่ไหมครับ โอ้นี่หอยพง
เด็ดละร้อยได้ อ่าแล้วไปปูเร็ว
ไปเรื่อยๆดิ
อะไรนะ
ฮะ ไปไม่ได้ทำไม
ตายตรงนั้น
ตายอยู่ตรงนั้นเลย เป็นการให้กำลังใจดีมากครับ นอนต้องนอนพี่อย่างนั้นแหละเออ โอเคได้ได้ได้วิธีนี้ได้ไหม เดี๋ยวมานั่นมาเดี๋ยวผมจัดการ
จัดการตัวเองก่อนนะ
จัดการตัวเองก็ได้ก่อนครับพี่เมย์บอก มันกินสดได้ไหมครับป้าเบย์
อยากให้เป็น
อ๋ออยากกินไปเลย
ประหยัดประหยัด
อ๋อมันต้องทำสุกก่อนเนาะเราจะกินได้เนาะ อันนี้เวลาที่เหมาะในการหานี่มันประมาณสักกี่โมงครับ
ประมาณมันเร็วมันเร็วแต่น้ำ
ครับ
น้ำเรื่องจากบ้านเยอะประมาณประมาณนั้นเอง
ถ้าน้ำลึกมันก็ลำบาก น้ำลึกเนี่ยต้องใช้วิธีลงไปงมเลยไหมครับ นานไหมเราเวลาเราหา
เร็วก็ประมาณเก้าชั่วโมง
ห้าหกชั่วโมงสามสี่ร้อยโล เคยมีไหมครับ โอ้ เวลาเราไปขายเราไปขายที่ไหนครับ
แต่เราต้องเมกาเมกาก็มารับน้ำบานเราไปค่ายบ้านเอง
โอ้ไปขายร้านเอง ไปตลาดเองครับ ที่ที่สงสัยอยู่เวลามาภาคใต้นี่ ไอ้ยานัดนี่มันคืออะไร
สบาย
ยานัดนี่คือสับปะรด แล้วยานัดที่อย่างนี้แหละ
คือยังไงแบบ
ยานักมูอ๋อ อย่าเรียกผิดนะถ้าไปซื้อยานัดนี่ได้
สับปะรด
สับปะรดทันที
หอยกระพงนิยมหากันก่อนฤดูฝนนะครับพี่น้อง เพราะเมื่อฝนตกน้ำจืดจะลงสู่ทะเล หอยเหล่านี้ก็จะเดสมอเล่จุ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 พี่แม่แอบกระซิบบอกว่าข้างขึ้นข้างแรม ก็มีส่วนทำให้หอยมีรสชาติอร่อย โดยข้างขึ้นหอยจะมีรสชาติมัน เนื้อจะเต็ม ส่วนข้างแรมเนื้อจะไม่เต็ม รสชาติก็จะไม่มันนะจ๊ะ พอได้หอยขึ้นมาแล้ว ก็จะทำการล่อนในกระจาดเพื่อให้ดินโคลนนั้นออก ตัวเนื้อของหอยกระพงสิมีสีขาวนวลๆเด้อพี่น้อง ย้ำอีกทีนะจ๊ะ กินละสดบ่ได้ แต่ละมือแต่ละเดถ้าชาวบ้านเขาหาหอยพงกันจริงๆ แล้วล่ะก็จะหาได้ถึงวันละ สองร้อยถึงสามร้อยกิโลเลยทีเดียว
และนี่ผมก็หาได้ประมาณ สองร้อยกิโลแล้วนะครับ ฮะ
อยู่กรุงเทพบางไปไม่เอา
<laughs> พี่เมย์บอกอยู่กรุงเทพบายบายไม่เอา มันลำบากว่าให้คนดูเขาได้เห็นว่านี่หอยพงมันเป็นหน้าตายังไง ทำไมมันอยู่กันเป็นพวงอย่างนี้ครับ
มันเป็นใหญ่มันเป็นใหญ่
พอรู้ อ๋อนี่ที่เป็นใยเหรอ คุณผู้ชมครับหอยชนิดนี้ครับเขาจะอยู่กันเป็นเป็นใยๆโยงๆกันไว้แบบนี้นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเขาเป็นห่วงครับเป็นห่วงกัน
ใหญ่
เป็นห่วงเป็นใย
ไร้สาระไร้สาระ
นี่ขณะที่ผมนั่งอยู่นี่ครับเนี่ยหอยผมก็อยู่ข้างๆผมไปหมดนะเต็มไปหมดแล้วนะคุณผู้ชม มีหมดเลยเรียกว่าอุดมสมบูรณ์มากๆเลยครับ
โอ้ยนานไม่ได้
<laughs> ผมแผนกขนครับนี่ผู้ช่วยผม พี่เมย์แผนกล้าง นี่ครับหน้าตาของหอยพงครับ ที่เราล่อนโคลนออกเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะเอากลับไป ทำ เมนูบ้านๆเมนูพื้นถิ่น
ว่าแต่มูเนเมนูบ้านๆคืออะไร ตามเราสามคนขึ้นฝั่งไปเลยจ้า อ้าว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 ฟ้าวละไปใส่คือบ่ทากันแน่ล่ะ เอ้ยเมไอ้วาน <laughs> อ้าย
หอยพงจ้า หอยพงจ้า ยี่สิบค่ะ โลยี่สิบบาทจ้า เฮ้ยปั่นมาเหนื่อยเหมือนกัน อันนี้พี่หนึ่งทำอะไรครับ ก็กับหลังว่ากับ ด่างอ้อย มีงานถนัดเลย
หอยกระพงหรือหอยพงจะผ่านการนำมาทำความสะอาดอีกครั้งก่อนที่จะใส่ถุงขายกิโลละยี่สิบบาทบอกเลยว่าสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวเชียวแหละและแล้วก็ถึงเวลานำหอยไปทำเมนูบ้านๆแล้วล่ะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับหอยพงที่เฮาไปหาเมื่อเช้านี้ครับเดี๋ยวจะเอามาเฮ็ดเมนูแซ่บๆพื้นบ้านภาคใต้ให้คุณผู้ชมได้กินครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับคุณแม่ชื่อหยังครับ
ชื่อแม่ยุ่มค่ะ
แม่ยมแม่ยมนี่ได้ข่าวว่าเป็นเชฟมือหนึ่งของที่นี่เลยใช่ไหมแม่
จ้า
ปกติทำกับข้าวบ่อยไหมแม่ยม
แม่ทำทุกวัน
แม่ทำทุกวันเนาะ
จ้า
พ่อว่าไงบ้างรสรสมือแม่ นะ
อร่อยดี
<laughs> อันนี้เราจะทำคือเมนูอะไรแม่
อร่อย
ผัดหอย
ผัดโรยกระพงจ้า
ผัดหอยกระพง
จ้า
ถ้าไม่ผัดเราทำอะไรกินได้ไหมแม่
ก็ได้หลายอย่างอยู่
อ่าเดี๋ยวมาดูกันใส่เลยใส่เลยใส่เลยมันไกลนะอันนี้นครศรี <laughs> ถ้าไม่ใส่เลยมันไกลนะเดี๋ยวจะไม่ก่อน
ได้
ขั้นตอนการผัดหอยกระพงนั้นไม่ยากตั้งกระทะให้ร้อนใส่กระเทียมผัดจนหอมนำหอยกระพงที่ได้ลงไปผัด
ให้ผมช่วยผัดไหมแม่ช่วยปรุง
ได้
ได้เรื่องหอยนี่ผมถนัดครับ แค่นี้นี่นี่เริ่มแล้ว
ปรุงรสตามชอบใจก่อนที่จะใส่ใบหาละโพ ก่อนที่จะใส่ใบโหระพาลงไป
อืมแม่ ร้อน เออเป็นมันๆนะ มันมันมันจริงๆตัวเดียวไม่รู้เรื่องครับ อร่อยมากแม่ รสมือคุณแม่ก็สุดยอดเลยครับ อย่างนี้เลย แซ่บครับพี่น้องแซ่บ
รสชาติผัดหอยกะพงจะออกมันๆหวานๆเนื้ออาจจะไม่ได้เหมือนหอยแมงภู่แต่บอกเลยว่าแซ่บรับพี่น้องนอกจากผัดหอยกะพงแล้วแม่ยมยังแถมอีกหนึ่งเมนูนั่นล่ะก็คือไข่เจียวหอยกะพงว่าแต่กินไม่หยุดเลยนะบ่าวโจ้บอกพี่น้องสักก่อนแน่ว่าเป็นจังได
แซ่บครับพี่น้อง เนื้อหอยก็ยัง มีความมัน แล้วก็คล้ายๆกับ หอยแมงภู่ครับ
สัปดาห์หน้าบ่าวโจ้สิพาไปโอลี่วิถีไทยที่ไหนพลาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ